หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงเยวิสาค่ะ
อ๋อนามสกุลคะ
น้องจับตูไกจังหวะค่ะ
อ๋อค่ะวันนี้อยู่กับใครคะ
วันนี้อยู่กับพ่อค่ะ
พ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อพ่ออาค่ะ
อ๋อค่ะตอนนี้หนูกินอะไรอยู่คะ
หนูกินข้าวโพดอยู่ค่ะ
โอ้ยอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อ วันนี้มากับใครบ้างคะที่พาที่หนูมาด้วยมีใครบ้าง
ไม่พอ
ใครอีกคะ คุณแม่
คุณพ่อ
แล้วใครอีกคะ
คุณยาย
ใครอีกคะ คุณแม่
คุณแม
แล้ววันนี้กาจ๋าไปไหนคะ
่ นี่จะไปเที่ยวค่ะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะอ่าฮะโอเคค่ะน้องภาษาไปยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะโอเค บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์อยู่เองนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสาธุด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะโอเคค่ะ
ขอดูหน่อย